คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของถ้ำบาดาล ถ้ำบาดาลงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ถ้ำบาดาลให้เลข 9 กับเลข 8 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 39 59 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาถ้ำบาดาลให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ถ้ำบาดาลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อลากมะเดื่อให้โชคงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ลากมะเดื่อให้โชคให้เลข 4 กับเลข 6 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 42 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 62 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลากมะเดื่อให้โชคให้เลข 9 กับเลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 ให้เลข 9 กับเลข 5 เลข 9 เข้าหลักร้อย เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ลากมะเดื่อให้โชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อนะครับมาต่อเลขพญานาคงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 เลขพญานาคให้เลข 9 กับเลข 4 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 94 95 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 44 45 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขพญานาคให้เลข 9 กับเลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 ให้เลข 9 กับเลข 5 เลข 9 เข้าหลักร้อย เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขพญานาคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเต็งหนึ่งงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 เต็งหนึ่งให้เลข 4 เลข 9 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 42 43 46 92 93 96 32 33 36 ชุด 3 ตัวให้ 492 493 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเต็ง1ให้ 90 กับ 70 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 เลขท้าย 2 ตัวออก 07 ให้ 90 กับ 70 90 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 70 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้เต็ง1ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อโคตรฮิตงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 โคตรฮิตให้เลข 6 เลข 8 เลข 2 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 63 68 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 88 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 12 32 82 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโคตรฮิตให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้โคตรฮิตยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมางวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาให้ชุด 2 ตัวให้ 49 69 42 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาให้ 59 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 ให้ 59 59 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อณัฐพัฒน์งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ณัฐพัฒน์ให้เลข 8 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ 04 05 ชุด 3 ตัวให้ 083 680 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาณัฐพัฒน์ให้ 50 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 ให้ 50 ออก 05 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ณัฐพัฒน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อดานุสรณ์งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ดานุสรณ์ให้เลข 4 กับเลข 1 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 41 42 43 ชุด 3 ตัวให้ 456 147 984 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 11 12 13 14 15 16 17สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดานุสรณ์ให้เลข 8 กับเลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 905 เลขท้าย 2 ตัวออก 07 ให้เลข 8 กับเลข 0 เข้าเลข 0 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้า ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ดานุสรณ์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อสิงห์เหนือกับเสือใต้งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 สิงห์เหนือเสือใต้ให้เลข 4 กับเลข 8 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 44 49 40 41 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 88 89 80 81 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสิงห์เหนือเสือใต้ให้ 59 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 905 ให้ 59 59 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ สิงห์เหนือเสือใต้ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อก็ได้เอาให้รวยงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 เอาให้รวยให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 69 60 61 62 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเอาให้รวยให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายเลยที่ 1 ออก 905 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เอาให้รวยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อนะครับมาต่อที่พญาคันคากงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 พญาคันคากให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 99 19 29 39 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้พญาคันคากจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขเณรน้อยงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 เลขเณรน้อยให้ชุด 2 ตัวให้ 30 05 56 63 38 ชุด 3 ตัวให้ 305 638 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขเณรน้อยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อหนุ่มตาคลีงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 หนุ่มตาคลีให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 3 ตัวให้ 6 8 9 4 9 6 5 8 6 6 7 1 ชุดเบิ้ล 6 6 2 6 6 5 6 6 8 6 6 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้หนุ่มตาคลีจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อกันมาตามสัญญางวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 มาตามสัญญาให้ชุด 3 ตัวชุดเดียวให้ 298 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้มาตามสัญญาจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 51 61 56 63 69 67 ชุดเด่น 761 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ